Turn to page 394.
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Kai Toyota นะครับวันนี้ไก่ก็มีรถดีๆน่าขับมานำเสนอเช่นเคยพบกับ2รุ่นนี้เลยครับเป็น2รุ่นเด่นของรุ่น Revo นะครับซ้ายมือไก่นะครับชื่อว่ารุ่น Revo Rocco 2.4 เกียร์ออโต้นะครับ ขวามือของไก่นะครับชื่อรุ่นว่า Revo Hihg 2.4 เกียร์ออโต้เป็นรุ่นยกสูงของทั้งคู่เลยนะครับราคาประจำรุ่นนะครับ Rocco อยู่ที่ 1,146,000 บาทนะครับ High นะครับอยู่ที่ 1,082,000 บาทนะครับเป็นสีพิเศษจะเป็นราคานี้นะครับถ้าไม่ใช่สีพิเศษราคาจะลดลงอีกรุ่นละ 10,000 บาทนะฮะ โปรโมชั่นของ2รุ่นนี้ตามนี้เลยครับ สนใจโปรโมชั่นไหนของคันไหนโทรหาไก่ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ดูไม่ทันแคปรูปนี้ไว้นะครับแล้วโทรหาไก่ได้เลยครับ เราไปดูรถกันต่อนะครับเดี๋ยวไก่พาชมนะครับว่ารถรุ่นนี้น่าใช้แค่ไหนเราไปกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไก่จะพาชมนะครับว่ารถ2รุ่นนี้เนี่ยครับแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับเราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับนี่เลย ที่ชัดๆนะครับจะเป็นนี่เลยครับล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นขนาดเดียวกันนะครับเป็น 265/60 R18 แต่นะฮะล้อแม็กเนี่ย จะเป็นแม็กคนละสีแบบนี้นะครับนี่ ทาง High เนี่ยจะเป็นสี two-tone นะครับคือ2สีนะครับส่วนรุ่น Rocco จะเป็นดำล้วนแบบนี้นะครับทำให้มันดูดุดันและสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วนะฮะที่สำคัญนะครับด้านหน้านะครับของรุ่น Rocco เนี่ยจะสังเกตว่ากระจังหน้านี่ครับจะเป็นแบบเคลือบแก้วแบบนี้นะครับ โลโก้ที่เป็นเคลือบแก้วแบบนี้จะฝังเรดาร์ไว้ด้านในนะครับส่วนโลโก้ของรุ่น High นะครับจะสังเกตว่า เป็นโลโก้แบบธรรมดา เป็นตา Toyota แบบนี้นะฮะ ซึ่งจะไม่มีเรดาร์นะครับเรดาร์ตัวนี้นะครับจะทำงานนะครับอยู่2ระบบนะครับก็คือ คอยตรวจจับรถนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับและกะระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้าในช่วงที่เราใช้ระบบ Cruise Control อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่น Rocco จะเป็นเรดาร์ Dynamic Cruise Control สามารถกะระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้าได้3ระดับนะครับ ส่วนรุ่น High จะเป็น Cruise Control แบบธรรมดานะครับสามารถล็อกความเร็วได้อย่างเดียวและอีกหนึ่งระบบนะครับ ที่เกี่ยวกับเรดาร์นะครับจะเป็น Pre-Crash Safety ตัวเตือนก่อนชนและช่วยลดความเสียหายในการชนนะครับ ตัว Pre-Crash Safety เนี่ยจะคอยตรวจจับรถที่อยู่ด้านหน้าเช่นกัน ถ้าเกิด ระบบเนี่ยครับทำการคำนวณแล้วว่าความเร็วของรถเนี่ย กับรถคันหน้าเนี่ยความห่างเนี่ยครับ อยู่ในระยะที่ไม่สามารถเบรกทันนะครับระยะระบบเนี่ยครับจะทำการเตรียมน้ำมันเบรกหรือช่วยเบรก ด้วยเครื่องยนต์นะครับทำให้ความเสียหายในการชนเนี่ยมันลดลงนั่นเอง ทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะครับจะมี Rocco และ ตัว High ยังไม่มีนะครับ และแน่นอนนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับจะเป็นชุดแต่งรอบคันแบบนี้ครับ roll bar เนี่ยฮะ Rocco เนี่ยจะมากับรถเลยนะครับ รุ่น High เนี่ยไม่มีมานะครับจะเป็น standard แบบนี้นะครับ และนี่ครับมือเปิด ด้วยความที่ว่าเป็น Rocco นะครับก็ต้องออกแนวสปอร์ตนะฮะมือเปิดเนี่ยเป็นสีดำนะครับ มือเปิดของรุ่น High เนี่ยจะเป็นสี โครเมียมแบบนี้นะครับ สไตล์ต่างกันนะฮะดู หรูหรานะครับน่าใช้อันนี้ก็จะดูสปอร์ตสปอร์ตนะครับ กระจกมองข้างแน่นอนนะครับ นี่กระจกมองข้างจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ส่วน High จะเป็นสีโครเมียมนะครับ แต่กระจกจะมีระบบ Blind Spot Monitor เหมือนกันนะครับ มีระบบตรวจจับรถที่วิ่งอยู่ด้านข้างนะครับ ถ้ามีรถที่วิ่งอยู่ด้านข้าง จะมีไฟโชว์ในกระจกแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะครับ แปลว่าด้านข้างเนี่ย มีรถวิ่งอยู่นะครับ และอีกหนึ่งระบบนะครับที่แตกต่างกันนะครับ จะเป็นระบบป้องกันรถออกนอกเลนนะครับ ของ Rocco เนี่ยจะมีระบบป้องกันรถออกนอกเลนนะครับ ซึ่งจะมีกล้องนะครับ อยู่นะครับนี่ด้านหลังของกระจกมองหลังนะครับ คอยตรวจจับเส้นถนนนะครับ ที่เราวิ่งอยู่เนี่ยรถอยู่กลางเส้นหรือเปล่านะครับ ระหว่าง2เส้นนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยครับรถจะทำการหน่วงพวงมาลัยและดึงช่วยดึงกลับให้นะครับ เพื่อป้องกันเราหลับในนั่นเองนะฮะ และเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ แต่สำหรับรุ่น High ยังไม่มีระบบนั้นนะครับ จะมีเฉพาะ Rocco เท่านั้นนะครับ และอีกหนึ่งระบบนะครับที่ตัว Rocco เนี่ยมีมากกว่าตัว High นะครับ นั่นคือตัว Wireless Charger นะครับ เป็นแท่นชาร์จไร้สายนะครับ ที่อยู่ตรงกลางของรถนะครับ แบบไว้รูปนี้นะครับ ทำให้การชาร์จมือถือเนี่ยไม่ต้องเสียบสายนะครับ สามารถวางชาร์จได้เลย ภายในรถนะครับ มิติภายในรถหรือรูปแบบการตกแต่งภายในรถนะครับ จะค่อนข้างไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเหมือนกันหมดนะครับ ภายในรถจะเป็นแบบในรูปนี้นะครับ ทั้งพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เบาะหุ้มหนังเป็นสีโทนแบบนี้นะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะฮะ ขนาด 10.25 นิ้วเหมือนกัน เชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto เหมือนกันนะครับ ไก่พาชมด้านหลังรถกันต่อนะครับ นี่ด้านหลังรถนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะฮะ สิ่งที่แตกต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้คือนี่เลยครับ มือเปิดที่ฝากระโปรงด้านหลังนะครับ มีการตกแต่งที่แตกต่างกันนะครับ Rocco เนี่ยจะมีแถบดำด้านแบบนี้นะครับ และนี่ตา Hilux ที่เท่ๆแบบนี้นะครับทำให้รถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเอง มือเปิดนะครับขนาดเท่ากันนะครับ กล้องมองหลังมีเหมือนกัน กล้องมองรอบคัน 2 รุ่นนี้ก็มีเช่นกันนะครับ หรือที่เราเรียกว่าระบบ View Monitor นะครับ กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ 4 จุดเหมือนกันนะฮะ ไฟท้าย LED Light Guiding เหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกัน นะครับ คือนี่ฮะ เป็นตัว ก้านช่วยผ่อนแรงนะครับทำให้น้ำหนักของฝาท้ายเนี่ย มันเบาขึ้นนะครับ เวลาเปิดฝาท้ายนะฮะ เดี๋ยวไก่ลองเปิดของตัว High ให้ดูนะครับ รุ่น High เนี่ยก็จะน้ำหนักอาจจะ หนักนิดนึงนะครับ ตามน้ำหนักของฝาท้ายเลยนะฮะ เหล็กยิ่งหนาก็ยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าขนาดหรือว่าน้ำหนักจริงเราเท่ากันนะครับของรุ่นนี้นะฮะ ตัว Rocco เนี่ยกระบะ inner จะติดมาจากโรงงานแบบนี้นะครับ พร้อมกับจุดยึดของ4จุดนะฮะแบบนี้นะครับ มีไฟส่องสว่างด้านหลังนะครับ สามารถเปิดตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟ LED 3 จุดนะฮะ ส่องลงมานะครับทำให้เวลาขนของเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ ตัว High ยังไม่มีนะครับ เพราะไม่มี roll bar มาจากโรงงานนะครับเลยไม่ได้ติดมานะครับ แล้วก็ วิธีปิดนี่ง่ายมากมือเดียวนะครับ รุ่น High นะครับ ก็ปิดวิธีปิดเหมือนกันเช่นกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ ด้านท้ายก็เป็นแบบนี้นะครับ แตกต่างกันนิดหน่อยแล้วที่แตกต่างอย่างหนึ่งนี่ เขาจะติดสติ๊กเกอร์นะครับ ลายสาดโคลนของ Rocco แบบนี้ที่ด้านข้างรถนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับรถทั้งสองรุ่นที่ไก่นำชมไปนะครับ ถ้าสนใจรถทั้งสองรุ่นนะครับ หรือรุ่นไหนโทรหาไก่ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโอชั่นเช่นเคยตามนี้เลยครับ สนใจแคปรูปนี้ไว้แล้วโทรหาไก่ด้านล่างนะครับ หากดูไม่ทันนะฮะและที่สำคัญไก่ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไก่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Turn to page 394.